เนื้อนี่หยังหลายหลาย
เจ๊
เจ้าก็โทรมาบอกอยู่ นั่นล่ะ ถือแล้วสิไปหายาปูโรงงานเฮาบัดนี้ บวงสรวงเพิ่น
เพิ่น
บวงสรวง
ค่ะ
งวดนี้เด้อ
เมื่อนี้ปล่อยจริงปล่อยจริงเนาะค่ะ
ปล่อยจริงสามตัวละ
แจ้งข่าวตอนแรกว่าจะไปวันที่13
ใช่
บัดนี้มันเลยหลุดออกไป
มันเลยหลุดออกมาแล้ว
เพราะว่าสงสัยปูเพิ่นย่านลูกหลานซื้อบ่ทัน
ย่านพ่อท่านว่าจ่อมือแล้วสิแล่นไปเสียไปเสียเดี๋ยว
ค่ะ
ถามลอตเตอรี่ก็วิจะโคตร มานี่ก็บ่มี ได้แต่เฮาสองใบครับเจ้า
ปล่อยของจริงนะคะ ปล่อยของจริง
ของจริงของแท้นะครับ
ของแท้ของแท้แท้แม่นบ่
จ้า
หลุดปาก
อัน เลขฝันนั่นก็ บ่ให้ทิมแม่นบ่
ไม่ทีมเอาให้
752ก็บ่แม่นว่าทีมนี่นะเจ๊
ไม่ทีมเบิ่งคิดหยอดไปน้
752ก็กันไว้
กันไว้
แต่ว่าเม็ดเดียวนี่คือปล่อยมื้อนี้
ำเม็ดเดียวนี่ปล่อยไปมื้อนี้
ย่านย่าน
แม่น
FC ซื้อบ่ได้บ่ทัน
จ้าพูดมักเล่น
ค่ะ
วันที่13มีอีกบ่ครับเจ
บ่มี
บ่มีมันบ่ครับผมมีมื้อนี้มื้อเดียวนะครับ
ต่อมาเด้อ
ก็บ่แน่ก็บ่แน่ก็บ่แน่เพื่อเรา
กล้ามาผู้เดียวบ่
ฝันมันบ่ครับ
อืม
ข่อยสิไปอุดรสิไปหาผุดหากิ๊กข่อย
โอ้
วันที่13บ่อยู่แม่นบ่ครับผม
บ่ข่อยสิ
คือหลายแท้เดี๋ยวนี้คือหลายใจ
นี่นะครับ
ข่อยสิไปซื้อของ
คลิปนี้คลิปเดียวนะครับผม
พี่ก็ดอเท่า
วันที่13ไม่มีเนาะ
ก็บ่แน่ดอกนะ
เดียวจบเลยครับผม
เพิ่น FC เตรียมมอเตอร์ไซค์รอแล้ว สิขี่ไปซื้อ
อ๋อเพิ่นไปแล้วว่าเพิ่นเตรียมตัว
รถ
เตรียมรถแล้วนะครับ
เตรียมกุญแจไว้แล้วว่าสั้น
บอกไปแล้วไป
กับ
บ่ท่านบอกแล้วเย่บ่ท่านได้เว้าสู่ฟังอยู่โตใดก็ได้
แต่ว่าฝัน
มันใจคักบ่เก
มันใจคากนี่ดีลูกเขียนให้เบิ่งให้เรานี่
เลขนี่เลขได้มาจากผู้ใดแท้ๆลูกสาวมันบ่ครับโอ้คือตัวน้อยแต่ไปย่ำให้เราเขาก่อนเรามานี่
ลูกสาว รัดไปนี่มาดู
ไปเขียนเขียนลงข้างล่างเลยเด้อ
จ้าจ้า
เขียนห้องในรัดไปนี่
เอาว่าเรื่องลูกสาว
ก่อนครับ
ไปก่อนเว้าไปก่อน
บอกไปก่อน
เว้าเรื่องลูกสาวเอามาให้จังได
สาวเจ้าที่เจ้าทางเปิดให้ยาปูน้องหาเปิดให้เพิ่นก็มาสิงเขาเขาไข่บอกเป็นโตไปโลดลูกเพิ่นบ่ปิดบ่อำเจ๋งเจ๋ง
เจ๋งๆเล่นมาครับ
เขาทุกหวด ถือแล้วเขาไปทำบุญน้ำเพิ่นเท่านั้น ลูกสาวอยากได้โทรศัพท์กับสอย
อ๋ออย่างไรโทรศัพท์กับซอย
งวดหน้า นะ
ถ้ามันตัวเลขแนวทาง
เออมันเข้าไปเรื่อยๆฮอปศ2006
เขา
67 68พุ่นน่ะ
เพิ่นบอกบ่เจ๊
เออเพิ่นสิบอกไปเรื่อยๆมันทุกข์มันยากหลาย เขามาสิงมันอยู่เนี่ย
โดยบ่มีกำหนด
บ่
ไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆไม่ขับรถไปจุดจะปัดขึ้นเลยพาเด้
อืม
อันนี้ไปเรื่อยๆตัวทีนอนออกมาฝันนั่น
ครับ
เฮาบูซ่าให้ให้ป้าให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็มาบอก
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นก็มาบอกไปเรื่อยๆเออเฮ็ดจังซั่นละนะเฮ็ดงามเออซั่นล่ะ เฮ็ดให้เพิ่นแน่บนล่างมันสิปึก มันสิบ่รู้จักว่าเลขสองตัว
เขียนไปเขียนมา
นี่
01ได้อยู่น้อยๆนะ
เออ01น้อยๆเลขกันเด้อล่ะนี่เลขกันของลูกสาวเด้อนี่เด้อนี่
ตัวกันบ่01
เอาปินมาในจ้ะ
กัน
ตัวกัน01 ครับ
กันเพราะว่า
เตรียมพี่น้องเตรียม
แคปหน้าจอเลยนะครับผม
กันที่บอกว่าเลขล่าง
เจ๊วอปล่อยมาแล้วครับ
46เลขล่าง
มันว่าเลขล่าง
เจ๊ค่อยๆหมุนมาเด้อครับ
46เลขล่างนะครับผม
มันว่า
นิ่งๆเลยครับนิ่งๆเลยเดี๋ยวกล้องจะแพร่หาเองนะครับ
จ้า
พี่น้องเตรียมแคปหน้าจอกันแล่นไปซื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อมันสิหมดลอตเตอรี่
อย่าหาซื้อเอาลอตเตอรี่ก็ได้
500นะครับผม
500
เนี่ยนี่ดีเนาะหมู่บ้านเงิน500เนาะ
เออเจ้าเขาเบิ่งมึงจะเป็นคนมาใจหลาย
จังว่าเราขั้นปาก
ผู้ใดก็จะแม่นท่วงถือ
เออทวงเขาไม่ได้ก็เอาคนเลยติดแตกแต่ว่า
เจ๊หมุนอีกครับ
ทั้งสองใบกับ
หมุนมาครับหมุนมาตรงๆครับแล้วนิ่งเลยนะครับ
ว่าจะบอกแต่ว่า
นิ่งจ้านิ่ง
นิ่งก่อน
เจ๊วอปล่อยแล้วนะครับปล่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ปล่อยแล้วนะครับ
เบิ่งเลข500
ปล่อยแล้วนะครับผม
46มาจังไดก็พอเพราะเจ๊
นิ่งนิ่งนิ่ง
ที่เขากันเลขล่างว่าเลขล่าง
เอาลงต่ำๆหน่อย
เสียเอาลง
นะครับ
อืม
ล่าง
เลขล่าง
เอานิ่งๆเลยครับนิ่งๆเลยฮอดซื้อกล้องพลนิ่งรถ
มาทางกล้าจักเที่ยเนาะ
จ้า
โอ้ยคอยเราบ่ท่าน ได้ดอกคอยก็ได้
เจ๊วอปล่อยแล้วนะครับ เจ๊วอปล่อยแล้วอ๋อบทเขียนวันที่เนี่ยเนาะ
แมน
เนี่ย
เจ้าเขียนวันที่ไปสั่น
เขียนเลย
เขียนไปไม่
เดี๋ยวนะพี่น้องเดี๋ยวมาเดี๋ยวได้แคปครับเดี๋ยวได้แคป
เอาเจ๊ เฮ็ดสัญญาณเมื่อก็ได้เออป้อนป้อนเฮ็ดสัญญาณเมื่อ
00
นี่
500
นี่ล่ะมันเข่าเมื่อวาน
500ตัวตรงตัวตรง
00เนี่ย
คุณน่ะเราสวง
อ้าวบานี่โชว์มาอีกที
เอาผัวจ๋า
เอาบอกพูดพร่ำทำเพลงแล้วพี่น้องเด้อไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ เจ๊วอปล่อยแล้วนะครับ
ไว้เด้อ
เจว่านี่ยิ้มออกแล้วนะครับ
คน
หลังจาก
นิ่งครับเจ๊นิ่งโอเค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 เอาเห็นแล้วบัด
คนรอทั้งประเทศ
เพิ่งยิ้มออกนะครับ
ไม่เลยปล่อย
ครับอดบ่ล้นทนบ่ได้เจ๊วอ
จับแน่
ครับพี่น้องแคปหน้าจอครับ
ครบนะครับเออจับแน่มันปิวเวอร์เวอร์อยู่
มันตี
ปรากฏดันหลาย
คนรอทั้งประเทศนะครับ เลขเจ๊วอแคปหน้าจอแล้วก็แลนมาหาลอตเตอรี่รถพี่น้อง
500พี่น้อง500
เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
กับ00กัน46กับ01
เออบอกเล่า
อันนี้เป็นเลขลูกสาวเนาะค่ะบัดนี้อันที่อันอยากถามนะจ้าเดี๋ยวเจว่าขอเอาลงก่อนจ้า
ถาม
อยากถามว่าที่เจว่าที่ว่าปูไปเขาอันลูกเขยเนี่ยแหมอยากฟังไหมคะเจเมื่อวานนี่เจบ่ท่านเว้าเพราะว่ามันเป็นตัวเลขเจเลยบ่เว้า
เลขปูไปนอนฝันสิเอาเงินไปมัน500
ครับ
เงินให้ลูกเขยน่ะนั่ง
อืม
มันก็ว่า บอกว่าเมียเจ้าเงินแม่ข่อยจะ500บอกเขาไม่ได้ให้เจ้าหน้าเรียนฝัน
ค่ะ
เมียฝันได้500คือกันมันเข้ากันหน้า
โอ้
มันได้เข้า
ฝันตรงกัน
มันได้บอกทั้งผัวทั้งเมียเพราะว่าเขาเทสดวงแล้วเทสไม่ได้เก่าสั้นมันคือกันดวงเก่าสั้น
ดวงขึ้นเก้าสั้น
เออมันขึ้นว่าทุกคนได้บอกผัวเนี่ยบอกเมียเนี่ยมันเข้ากันมันเงี้ยหลังเดียวกันนะ
เฮียนหลังเดียวฝันคือกันนะครับได้500คือกัน
500
เพิ่นเอาปู่เอาเงินไปให้ติ
เออผัวให้ใบ500ให้มัน
ให้ซ้ำกัน
เออให้เมียก็ซ้ำกันเมียบ่บอก
เนี่ยจังว่าเจ๊ก็เล่นเมื่อวานนี่เจ๊ก็เลย
เมียได้บ่อยฟังมันได้เข้ากันมัน
ค่ะ
ฝันตรงกันทั้งผัวทั้งเมีย
เออทั้งตรงกันทั้งได้เนื้อได้หยังเต็มเงี้ยเต็มซ่านอยู่
ฝันดีพ่อ
ฝันดีฝันอยู่พี่ก็ฝันดีคือกันไปนี่ ข้อยก็บ่พอให้เถียงอิ่มบ่อิ่มบ่พอ นั่นละงามหลายนั่นละเขาเขียนให้สารนางเฮ็ดเอา
งูงามค่ะเมื่อวานนี่เจ๊กับใบให้เยอะบัดนี้ใบ500ก็สองใบมาให้เจ๊เนาะเจ๊ก็อู้ขั้นปากแล้วก็เป็นอยากบอก
อยากบอกกันปะ
มันตรงใจมันต่ำใจคักเนาะ
ตามใจอีกเขาบอกอาดเร็วบอกอาดมากผ่านว่า501มันเข้ากันด้วยนาง
ค่ะ
เลขอาดกับว่าเขาไปฟอดเช็ดดาวไปแล้วเขาลงเข้ามันเลยออก มันเลยยอบ่ฟังเลยบอกเขาไปเลยไปโอ้ยว่าจะปิดก็ปิดบ่ฟังหัวออกเขาแต่ว่าบ่แดกพยานจะบ่มากเลยบอกเขาบอกพ่อไปให้เราแล้วเสียเครียดจากพลันหน้าว่าสิ
บ่เครียดค่ะบ่เครียด
ปล่อยแล้วก็ปล่อย
ปล่อยแล้วเราไป
เพราะว่า FC เพิ่นรอ
เพิ่นรอโดน
เอ้ยพี่มันรอด
เพิ่นยังอยากให้ปล่อย
เอออยากให้ปล่อย และอดบ่ได้ซะ
โอเค
จ่อเขาจ่อเขา
นี่ FC ฝาก
ที่บ่ได้ฝากมา
ฝากมาให้นะครับ คุณดอกไม้กายสิทธิ์ว่าสั่นซื้อเหล้า
จ้า
200 บาท
จ้า200 บาท
คุณดอกไม้ขอบคุณเพิ่นนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณดอกไม้เด้อให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อ
ครับ
ได้สอง
งวดนี้ให้ได้50,000เด้อแพงเอาโลดนั่น500 5005งามๆหลาย
เจ๊เจ๊เน้นตัวไหนเจ๊
เน้นตัวไหนครับ เลขของ
เลขเน้น50นั่น
50นะครับ
เน้น50
นั่นล่ะ
00นี่เป็นเลขลูกสาวเนาะค่ะ
500เลข3โตนั่งเลข2โตมันจะออก50รับเลยเนี่ย
ค่ะ
อยู่ใน
2ตัว50ครับ
จะอยู่ในหันละ
เลขที่เคยได้มาทุกงวดทุกงวดนี่ล่ะ
จ้าทุกงวดละงวดนี้เก่งหลาย
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาให้สามตัวคุณเที่ยเพิ่นบอกสองตัวแม่นบ่คะเจ๊
อันนี้3โตนั่ง
ค่ะ
ก็พ่อมั่นใจข่อยที่เจ้าความข่อยสิแว่ไปเอาเรียกข่อยที่บัดนี้เรียกข่อยเขาจะว่าบัดนี้ว่าแว่มันก็ว่าซื้อเลยเอาแต่เอาอยู่นี่
เอาเน้นให้แน่เก้เน้น
ก็เล่นตัวแต่ตัวเดียวเลยล่ะ
ตัวได้ครับ
แรงๆนะครับ
เน้น
ดัง
500กับ0550
ครับ
กับ00เท่านั้นละ
ครับ
เลขสามตัวน่ะ
550
คือตัวเน้นนะครับ
เออ
นะครับผม
อย่างละบาท2 บาทก็ซื้อไปโลด10 บาทก็ซื้อไปโลด
แต่ว่าไก่ อย่าทิมชุดฝันตองวดของเจเด้อ
ทุกวันทั้งหมดภาคมันออก
ค่ะ การคันสรุปแท้ๆก็คือ เลขลูกสาว 500 แล้วก็เลขฝันเจว่า 752 เนาะค่ะ
เออ752ฝันว่าสร้างเฮียนจะให้แขกแต่มือแรกพุ่นล่ะพอเล่นแต่ว่า52กับเพื่อนมันให้ล่ะนาง
ค่ะ
42
ลูกสาวนี่เป็นพุ่มเนาะค่ะ เป็นเลข
เป็นผู้
พุ่มเพิ่นบอกเนาะ
เป็นผู้แม่นแม่นเขาเป็นได้หน้าเขาได้หลังไหมนาง
ค่ะ
เขาสิได้มากเขามาหยอดพ่อบอกพ่อนี่พ่อจะมาปล่อยนี่เขาบ่ปล่อยเขาจะบ่เขาบ่ปล่อยเขายกบ้านเขาเขาบ่ปล่อย เขามาถามกับบ่ปล่อยเขาถือหลายๆเขาบ่ปล่อยแม่เฒ่าถือจังว่าหลายสามหวดสี่หวดบ่ให้มันจักบาทเลยบ่ปล่อยรวยรวยบ่ให้จักร้อยสองร้อยบ่ให้แพงแพงหน้าบ้านมันนั่งบ้านเขาเป็นร้านค้า ขายของ เขามาจอบเอาเลยว่า
ครับวันนี้รวยๆนะครับ
ให้มันจาก2,000จากร้อยสองร้อยกันได้ของมันตลอดรวยมันเข้าทุกขวดที่เป็นขวดเดียวนี่
อันนี้ที่มาให้นี่แม่นปูหนองหานแม่นบ่
เออเจ้าที่เขา
เจ้าที่
เจ้าที่เฮียน
เป็นแนวทางของ
เจ้าที่เฮียน
เลขลูกสาวนะครับผม
มาสิงคือว่าข้าไปนอนหรอกยาน เขาเจ้า
ย่าน
เปียขางวัดเฮียนเขา แม่นแม่น แต่เบิ้งเด้อบ่เสียข่อย หัวนี่เก่งๆหรือว่าข่อยตัว
เจ๋งเจ๋ง50นั่นป่ะเจ๊
จ้า50นี่ล่ะเลขสามตัว500อันนั้นล่ะ
500
ข่อยเลขไปซื้อลอตเตอรี่สองใบได้เบิด500ได้สองใบ
ฝันดีดีปฏิบัติ
ดี ลูกข่อยบ่ได้จ้อยมันบ่มี
50น่ะ
เขาพี่แต่ข่อยได้ผู้เดียว
500กับ50
เออ500มาถามมื้อเช้าเขาบอกอาถามบ่มีจักเจ้าบ่มีก็เลยไปอุดรพุ่นน่ะ
ปล่อยออกไปนี่บ่มี
หลังจากได้ตัวเลขมาแล้วที่เจคือตัวเลขเนี่ยมันได้มาแตหลายมือแล้วพอได้มาเจได้ตัวเลขมาแล้วเจก็ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก็ฝันดีตลอดแมันบ่เจ
เจเลยเจเลยไปพาลูกไปเฮ็ดดวงอยู่พุ่น ว่าดอนกอยเห็นเขามาขายลอตเตอรี่เอ้าเบอร์นี้บ่เบอร์กูมักตัวว่าได้มาประเทศดวงมานั่ง ก็เลยได้เบอร์นึง
ค่ะ
มีใบเดียวเท่านั้นลูกก็บ่ได้ดอก
ค่ะ
เขามาขายเพิ่นได้ใบหนึงอีก
ค่ะ
ที่นั่นก็บ่ได้อีกเขาแบ่งข่อยบ่ให้มันซื้อเอารถน้องหานผู้บ่อยากว่า มันน่ะบ่ได้ไปเสียมาใส่ว่าสิ ละ
<laughs>
เอาเงินเอาไปซื้อเอาสิ
ว่านแพงนั่น50เนาะ
แม่น
หาซื้อเอารถ
หาจับหาจองไว้เลยนะคะ
หาเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวฟ้าวด่วนด่วน
เอาบอกว่าหาเอาเบิ่งดี
ด่วนด่วนรีบจับ
เตรียม
จอง
ตั๋วเครื่องบิน
เตรียมจอง
ขึ้น สลากไปซื้อเลยครับผม
แต่ละเลขงามๆมาช่วยพี่น้องเบิ่งอีกนึง
ครับผมเจ๊ครับ
นั่นล่ะ นี่เรียกงามนี่งามหลาย
นี่นะครับผม
ตัวใดงามเจ๊
มาทางนี้นี่ตัวใดงามเจ๊
เรียกปากกาแดงๆให้หน่อยผม
เอานี่
ร้อย
55
500เสียเงินหลาย
เอาให้เจ๊เอาปากกา
เอาไว้นี่
ปากกาแดงๆวงกลมให้นะครับผม
จ้า
เจ๊วงกลมให้นะค่ะ
วงกลมวงกลม
กลมอะไรล่ะ
บอจะวง
โตโตเน้น
ตัวนี้ที่นั่
ตัวเจ๊มากค่ะ ตัวเจ๊มาก
มากเลยครับผม
นี่วงกลมตัวนี้
นะครับ
ตัวนี้ละ
วงกลมให้
ตัวกลมนี้
สดๆเลยนะครับผม
เท่านั้นละอ๋อ
เอาเจ๊
ครับผม
มากมากมาก
มากแล้วนี่
ค่า แต้มแต้ม
แต้มสีแต้มสีระบายสีระบายสี
ระบายสีเลยครับ
งามงาม
สีเลยล่ะ
เอาตัวมักตัวชอบนะเจ๊
กลมแล้วครับผม
เนี่ย
ออกแล้ว
ครับตัวนี้มันจะออกครับผม
ค่าไปหมดรถ
ที่เขาก็ไม่รู้จัก
เออค่าไปจังซั่นละ
ระบายสีไปทั้งหมด
ให้มันเด่นเด่นๆรอด
ค่า500 บาทนี่
อืม
ค่า500 บาท
ค่า500บาทนี่
ก็บ่เคยเนาะ
จ้า
โอ้งามเด่นชัดเลยบาด
งามปานหยังบาดนี่
งามมันตะขวาง
ชัดเจนนะครับ
งามคือผู้ให้ละ
ชัดเจน
จ้าบ่ให้ละอ๋อ
ยกขึ้นโชว์หมุนรอบๆเด้อเจ๊เด้อ
ยกเหมือนเดิมใส่หน้าอก
ที่รักจ้า
พูน
ชัดเจนเนาะคือชัดครับครับพันที
แต่ก็มีตัวกันอย่าลืมเด้อจ้านั่นตัวน้อยๆตัวกัน
กันน้อยๆก็มี
46กับ01นะครับตัวกันนะครับ
ปันจิ01จะจ้อยอย่างปันจิพ่อพากันเห็น
อย่าลืมหมุนนะเจ๊หมุนมาด้วยครับ หมุนช้าๆ
มันแย่ขึ้นมากอยู่นั่นน่ะสิวันหนึง
ระวังเด้อ
ค่อยๆหมุนมาเด้อ
ระวังครับผมตัวน้อยๆ
ระวังตัวน้อยๆนี่ล่ะ
เด้อค่ะเด้อ
รถมอเตอร์ไซค์มา
สี่แคปเลยเด้อครับแคป
ออกทุกหวดทุกหวด
เลย
จีปล่อยแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์
ปล่อยด่วน
ย่านบ่ทันนั่นนะ
ย่านบ่ท่านย่านลงทุนบ่ท่านย่านพี่น้อง
อย่าลืมตัวกันนะครับ อย่าลืมตัวกัน
ย่านพี่น้องบ่ท่านซื้อ
รัฐมณีแฟนเพจนะคะ ได้บ่พี่น้องแคปหน้า
ย่าน FC ซื้อบ่ท่านลงทุนบ่ท่าน
5005นี่ละตัวเน้น
ด่วนด่วนด่วนปล่อยด่วน
เราอึดอัดหลายค่ะคุณผู้ชมเราอึดอัดแห้งมาเมื่อนี้นาซื่นตาบานแล้ว
จ้า
เออนี่ค่อยเป็นเจ้เนาะค่อยเป็นเจ้ว่าแล้วบาดนี้
ทั้งเสมอเขาอยากบอกเขานาเซาแล้วค่อยออก
แม่นค่ะ
อึดอัดแม่นบ่เจ๊
เก็บกดออกที่หน้าเลย
อย่าบอกอ้อมลอมอ้อมลอมโอ้ยฝันดีดีฝันดีสั้นแต่จะขึ้นจะเท่าจะของในหยัง
อะไร
จะได้กับได้
แม่นจ้าแม่นจ้าแต่ตองงวด
เขาแล้วมันต่อเขาเขาแล้ว
ตองงวดให้752กับ742
เจ้เดี๋ยวขอ
แป๊บนึงให้ถ่าย
โอ้ให้ทั้งนี้
ถ่ายหน่อยให้ถ่ายหน่อย
เป็น
อันนั้นเป็น
หนึ่งสองสาม
จ้าส่วนเลขเม็ด
โอเคครับขอบคุณครับ
ทุกงวดแต่ที่เราให้
พอแล้วค่ะ
ในมือ
โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยไปสรุปเด้อเอาพอจ้ะ
สิถูกบอเนาะพี่น้อง FC กับพิจารณาเบิ่งเด้อจ้า
พี่น้อง FC ว่าข่อยกับฟันได้500ว่าซั่น
เฮ้อ
ตรงกันเลยเด้อ
นี่ว่าเข้ากันปะ
ปันได้กับจัดรถเนาะเจ้เนาะ ฝันได้จัดเลยนะคะ นี่เจแล้วสวงแล้ว
ตอนนี้เจสบายใจแล้วครับพี่น้อง FC
โล่งแล้วเจแล้วโล่งแล้ว
ตอนนี้พี่น้องได้ตัวเลขแล้วกันไปแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปอาดลาดแล้วบัดนี้
500ค่ะ
เออบอกเจ้าซื้อทาง
ขอออกก่อนเด้อจ้า
ไกล ซื้อทางไกลมันก็สิมี
มาแล้วจ้าขอบคุณค่ะป้าสูไปเฝ้าไปซื้อเด้อ
บอกล่อไปซื้อทางไกลๆคน
เอาป้าสูว่าหันจะน้องข่อยวันนี้ไปหาเจ้าเราบอกเราคือไปไว้แต่ คือขี่รถท่าน
แล้วก็ไปยามทุกคนเนาะ
แม่เป็นให้กำลังใจทุกคนไป
เพิ่นบอกว่า
อย่าให้อาลง
752 742
เอาค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมตัวเลขกันของลูกสาวเราคนมีตัวกันให้นะคะ46 กับ 01 นะคะ เป็นแนวทางแต่ว่าความฝันอย่าทิ้งนะคะ 752 นะคะ 752 อย่าทิ้งนะคะ เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะสำหรับแนวทางของเจ๊วอแต่จังใดเดี๋ยวแอดจะนะคะ จะมาตามต่อให้อีกเนาะค่ะเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเจ๊วอเพิ่นฝันว่าจังใดอีก แล้วเพิ่นจะเน้นตัวใดให้อีกเดี๋ยวเราก็ คอยมาอีกเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะพามาตามต่ออีกนะคะบ่แม่นว่าเพิ่นหายแล้วแล้วแอดจะบ่มาแอดก็จะพามาคุยนะคะ มาพูดคุยกับเจวอคือเก่าให้ FC ได้เห็นเจวอ นะคะ ในคลิปต่อไปเนาะค่ะ ทาง YouTube ไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวรอดูในคลิปนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งต้องขอโทษขออภัยนะคะ สัญญาณวันนี้ไม่รู้ว่าเป็น สัญญาณหายนะคะใน YouTube เนาะค่ะทางเพจก็อาจจะชัดเจนอยู่นะคะ YouTube แอดขออนุญาตลงไลฟ์สดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
เปิดบ่ได้เด้อดนตรีเขาก็บ่ตามมันละ พ่อ